ค่ะทุกคน ฝนตกไปเดินกันค่ะ
Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright.
ค่ะทุกคน เมื่อกี้เดินอยู่บนเขานู่น ลมแฮงแฮงค่ะ เลยต้องเปลี่ยนทิศทางมาเดินตรงนี้เอาจ้าเนี่ยค่ะ ลมแฮงค่ะ ตอนนี้ก็ลมแฮงค่ะทุกคน ไปจ้า ไปเดินกัน ป๊าด เมื่อกี้นี่ บนเขาว่ามันสิเดินก้าวขาบ่ได้เด้อจ้า ลมแฮงคักค่ะมื้อนี้ ไปจ้า เลิกงานแล้ว เลิกงานแล้ว กินข้าวเฮ็ดผัดไทยปลาหมึก สู่กันกินกับอ้าย แล้วก็ยังบ่ทันอาบน้ำอยู่จ้าทุกคน เฮ็ดงานกลับมาแล้ว อ้ายชวนว่าไปย่างบ่ ว่าซั่น ไป ไปก็ไป <laughs> ไปจ้าทุกคน ฝนตก ฝนตกนิดหน่อย เดี๋ยวก็ตก เดี๋ยวก็หยุดอยู่นี่ล่ะจ้า
Tempted to walk down there anyway.
คอกวัวค่ะทุกคน ฟาร์มวัวเขาเจ้า มันลมเนาะค่ะเนาะ เขาเจ้าก็เลยเอาเขาเข้าฟาร์มเขาเจ้านั้น เยอะมากเลยค่ะ ฟาร์มใหญ่มาก เบิ่งต้นไม้ค่ะทุกคน เหลือแต่กิ่งแต่ก้าน ค่ะ ไปเดินต่อ ฝนตก ทางนู้น โอเค นี่ค่ะทุกคน มีน้ำตกด้วย เบิ่งป่าแห่งนี้นะคะทุกคน อุดมสมบูรณ์มากเลย ถ้าเป็นตอนที่ใบไม้มันเยอะๆนะ ตอนนี้มันแห้งค่ะทุกคน เหลือแต่กิ่งแต่ก้าน เบิ่งมอส สวยงามมาก เป็นตามาเก็บเห็ดดีเนาะจ้าเนาะ มันจะมีเห็ดดีนะ เมื่อกี้นี่เห็นเห็ดอันที่เขาไปเฮ็ดยาเนี่ยค่ะ I see, I said it's we saw the mushroom for medicine. Someone they make it. บางคนที่เขาเจ้าเพิ่นที่อย่างที่เพิ่นที่อีหยังคะ เพิ่นเอาไปเฮ็ดยานะคะ นี่ค่ะทุกคน แดดออก ซันชายมาแล้ว เบิ่งค่ะทุกคน ฝนตกปรอยๆ งามคัก หุบเขานะคะทุกคน หุบเขา สวยงามมาก เบิ่งจ้าทุกคน เดียจ้า เดีย กวาง กวาง อุ้ย กวางป่าค่ะทุกคน สวยงามมาก อุ้ย มาเป็นกลุ่มเลย ดู ดูเขาเข้าแถว ไปแล้วค่ะทุกคน ไปแล้ว ไปแล้ว เข้าแถวกันย่างต่อคนไป เขาก็ระวังเนาะค่ะเนาะ ว้าว หาดูยากมากๆ เลยนะคะทุกคน นั่งสูงสูงสุดแล้ว ลมพัดด้วย เขาจะข้ามถนนไปตรงนั้นเลย ว้าว They have space a lot over there. Wow, lovely.
Jump the fence.
Really? เขาจะเฮ็ดจังไดคะทุกคน ตรงนั้นเป็นฮั้ว เบิ่งเขาจะกระโดดหรือว่าเขาจะรอด อุ้ย ไปไม่ได้ อีโตนค่ะ อุ้ย เดี๋ยวๆ คลานออกค่ะทุกคน ดูน้องหมา ดูน้องหมาค่ะทุกคน เขาเจ้าจอดรถไว้ ปล่อยน้องหมาออกมา อุ้ย ไปแล้ว ไปแล้ว
Yeah, jump it, squeeze through.
I see that side is they open for deer, I think. อุ้ย One left. No, they not jump. They just, oh, deer go under. Oh, okay. But opposite, the other side is open. I see.
Okay.
Yeah. อ๋อ ฮั้วข้างหนึ่งเขาได้ลอดเอาค่ะทุกคน คลานเอา อีกข้างหนึ่งเขาเจ้าเปิดไว้ให้อยู่ สงสัยออกบ่ถืกฮูนะ จังได๋ พู้นไปแล้ว น้องหมาเขาเจ้าจอดรถ เอาน้องหมา ปล่อยน้องหมาไปอึค่ะทุกคน ไปแล้ว อู้ สวยงามมาก กลุ่มเดียค่ะทุกคน กวางค่ะทุกคน ทะเลค่ะทุกคน ตรงนู้น เป็นทะเลจ้ะ จดขอบฟ้าเลย สวยงามมาก นางจอดรถไว้ตรงนี้นะคะทุกคนนี่ จะไปเปลี่ยนรองเท้าอยู่ สวยงามจังเลย
Birthday on the 5th, and he surprised me with an engagement.
ทุกคน มื้อนี้มาซื้อของกันค่ะ ได้หลายอย่างเลยจ้ะทุกคน ผักนะเอาใส่ในกระเป๋า เอาในถุง อยู่ในถุงเนาะค่ะเนาะ ไปจ้ะ อ้ายไปเอาอย่างอีกแล้ว แต่ค่ะทุกคน ช่วงนี้งดแอลกอฮอล์ได้จ้ะทุกคน งดแอลกอฮอล์ ได้มาอยู่เบียร์กับอีหยังบุอ้าย มันมีแบบอีหยังนะ ซีโร่ บ่แบบเครื่องดื่มแบบบ่มีแอลกอฮอล์นะคะทุกคน แล้วก็อาหารเช้าจ้ะ ได้อันนี้มาอีกแล้ว อาหารเช้า สงสัยอีกอันนึงบ่มี สงสัยมันหมดตลาดค่ะทุกคน มันขาดตลาด อ้ายไปเอากาแฟจ้ะ ค่ะทุกคน มีอันนี้พร้อม มีเห็ดเกลือ อันนี้แพงมาก แต่หนูจะเอาอันนี้ หนูจะเอาแค่อันนี้ This one better. เอากุ้งค่ะทุกคน Yeah. อันนี้เอาอันนี้ไปสองห่อ เอาหมึกด้วย เอาหมึกแช่แข็งนะคะทุกคน อ่ะ สองอัน นี่เป็นตู้แช่แข็ง ก็เยอะแยะนะคะทุกคน อันนี้เป็นมันฝรั่งทุกคน เอาตัวนี้แหละ มันเยอะจนเลือกไม่ถูกค่ะทุกคน หลายราคาหลายขนาดมากเลย ทุกคน เรียบร้อยแล้ว ไปจ่ายเงินกันค่ะทุกคน เยอะมาก ขนาดบ่มีแอลกอฮอล์ด้วยค่ะทุกคนนี่ นะคะทุกคน อันนี้ก็นางเฮ็ดกำลังย่างสเต็กให้อ้ายนะจ๊ะเนาะ อันนี้ก็เป็นสลัดค่ะทุกคน มีอะโวคาโด มะเขือเทศ ผักกาดฝรั่ง บักพริกหยวกเนาะค่ะเนาะ แล้วก็แตงกวา มะเขือเทศนะจ๊ะ หมากแรดีด้วย ส่วนอันนี้ก็จะเป็นลาบไก่ของนางค่ะ แซ่บๆค่ะทุกคน แซ่บๆ แต่บ่มีพริกสดจ้า ยังกินบ่ได้เหมิดอยู่จ้า บักกันมะระเนาะค่ะเนาะ หอมป้อม มีแตงกวา มีหมากแรดีนะคะ ส่ำนี้ล่ะค่ะทุกคน มาเด้อจ้า มากินข้าวแลงนำนางค่ะ ค่ะทุกคน สเต็กอ้ายแล้วแล้วจ้า มาค่ะ มาทุกคน มีเดียมแรค่ะทุกคน ไปจ้า ไปกินข้าวแลงนำนางค่ะทุกคน กินข้าวแล้วแล้วค่ะทุกคน มานั่งเบิ่งหนังกันจ้าบัดทีนี้ จะบอกว่าไปซื้อของเมื่อกี้นี่ ได้เบียร์แบบแอลกอฮอล์ 0% ค่ะทุกคน <laughs> พากันงดแอลกอฮอล์ค่ะทุกคน ช่วงนี้งดแอลกอฮอล์ งดหลายๆอย่างเลย ลดน้ำหนักกันจ้า ช่วงนี้นะ อ้ายไปเอาเบียร์มาให้ แอลกอฮอล์ แล้วก็อีกอย่างอีก จินอันนึงเนาะค่ะเนาะ จินเครื่องดื่มคือกัน